สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนังดังพันแต้มและตอนนี้นะคะตาอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมารีวิวหนังเรื่องนี้เลย Attack on Titan ไปดูกันค่ะว่าใน หนึ่งร้อย คนเนี่ยเขาจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้ทั้งหมดกี่คะแนนตามตะวันมาเลยค่ะ เมื่อกี้ไปดูหนังเรื่องไททันมาคะแนนเต็ม สิบ คะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
เออให้สิบเลยครับ
ทำไมให้ สิบ คะแนนอ่ะ
คือเออด้วยกราฟิกที่มันสมจริงแล้วก็ยังไงดีเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้รู้สึกตื่นเต้นไปกับเรื่องด้วยคือนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย ลืมซื้อป๊อปคอร์นมาก็ลืมกิน
เรามีคำถามพิเศษมาให้หนึ่งคำถามให้ช่วยตอบ คุณคิดว่าถ้าไททันบุกโลก เมืองใดเป็นเมืองที่ไททันควรบุกมากที่สุด
คงจะเป็นกรุงเทพเนี่ยแหละครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้คนแออัดขนาดนี้ก็แหล่งอาหารของไททันเลย
ไม่ลาย
ให้สิบเลยค่ะ มันมาก
เก้าสำหรับผมให้แปดแล้วกันฮะ
ให้แปดคะแนนแล้วกันครับ
เมื่อกี้ไปดูไททันมาถ้าเกิดคะแนนเต็ม สิบ คะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
เต็มสิบให้สิบเลยครับผม
ไม่ให้สิบคะแนน
คือไม่เคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนนะฮะแต่ว่าตอนแรกนึกว่าเป็นคนสู้กันธรรมดากับสู้กับไททันคราวนี้ตอนจบเหมือนเขาเฉลยว่าอ่าตอนจบอ่าตอนจบมันจะมีอะไรที่ที่ไม่เคยคนไม่อ่านการ์ตูนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผม
ถ้าเกิดเลือกซูเปอร์ฮีโร่จากฮอลลีวูดมา คุณจะเลือกใครมาสู้กับไททัน
น่าจะเป็น The The Hulk มาก The Hulk นะฮะตัวเขาสูสีกันดีถึง The Hulk ตัวเล็กกว่าแต่กล้ามเขาใหญ่ดีครับผม ใช่ครับ
ให้แปดคะแนนครับ
ให้สิบเลยค่ะ
ให้แปดค่ะ โอเค เมื่อกี้ไปดูไททันมาเต็ม สิบ คะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
เอ่อเก้าครับเอ่อมันสนุกครับแต่ว่าบางทีผมรู้สึกว่าเอ้ยมันสั้นไปหน่อยนิดนึง
ถ้าคุณเลือกซื้อเสื้อผ้าให้เขาได้ คุณจะเลือกซื้อชุดอะไรให้ไททัน
ชุดนักเรียนครับ
ทำไมอะคะ
ดูเด็กน้อยดี
ให้เก้าค่ะ ให้สิบแล้ว
แปดคะแนนครับ
สิบเต็มค่ะ
จากคะแนนเต็ม สิบ คะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
แปดคะแนนครับผม
ให้แปดคะแนนคะ
เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์แล้วก็หนังก็เป็นหนังที่มันมันมันอิงจากการ์ตูนนะฮะแล้วทำได้ดูอาจจะไม่ถึงการ์ตูนแต่ก็ใกล้เคียง
คุณคิดว่าถ้าไททันมาบุกโลกเมืองไหนที่ไททันควรจะบุกมากที่สุด
กรุงเทพเนี่ยนะครับ
ทำไมอะคะ
จะได้กินคนแย่ๆเข้าไป
ถ้าคุณเป็นโดเรมอน คุณจะใช้ของพิเศษอะไรในการปราบไททัน
ไฟฉายขยายส่วน
ทำไมหนูถึงอยากตัวใหญ่เราไปสู้กับไททันทำไมไม่อยากให้ไททันตัวเล็กเราไปสู้กับไททัน
สู้ด้วยฝีมือเราอะไรค่ะ
คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเนี่ยให้กี่คะแนนดี
ให้สิบครับสิบ
สิบ
จงให้เหตุผลว่าทำไมอุลตร้าแมนควรลงมาปราบไททัน
อุลตร้าแมนไม่มีจริงครับผม
อ่าให้สักเจ็ดคะแนนครับ
สิบเลยครับ เพราะว่าในในระดับหนังเอเชียนะ ถือว่าสิบนี่คือถือว่าแบบคุ้มแล้ว
ก็แปดนะครับจาก
ถ้าคุณเลือกซื้อชุดให้ไททันได้ คุณจะเลือกซื้อชุดอะไรให้เขา
ชุดไททัน <laughs> ชุดว่ายน้ำก็ได้ จะได้ไม่อุจจาระ
โอเค เมื่อกี้ไปดูหนังเรื่องไททันมานะคะ ถ้าเกิดคะแนนเต็ม สิบ คะแนนอะให้กี่คะแนนดีเอ่ย
ให้แปดคะแนน รู้สึกได้อารมณ์มาก เห็นไททันอ้วกแล้วจะอ้วกตาม
世界は残酷。
เจ็ดค่ะ
ให้เจ็ดคะแนนเหมือนกันครับ
เมื่อกี้ไปดูไททันมาคะแนนเต็ม สิบ คะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
อ่าให้เก้าครับผม สนุกอ่ะมันมันมันตื่นเต้นดี
ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเพื่อนของคุณกลายเป็นไททันคุณจะทำยังไง
เลิกคบเลย
ไม่เล่นด้วยเลย
ไม่เล่นด้วย กลัวครับกลัวโดนกินครับ
生まれた時を取り戻すこの栄えある作戦を遂行するために。
สรุปผลคะแนนวันนี้นะคะ เราได้คนที่ให้คะแนนเต็ม สิบ คะแนนจำนวน สามสิบห้า คนค่ะ เก้า คะแนน สิบแปด คน แปด คะแนน ยี่สิบเอ็ด คน เจ็ด คะแนน สิบหก คน หก คะแนน เจ็ด คน และต่ำกว่า ห้า คะแนนจำนวน สาม คนค่ะ รวมคะแนนได้เป็น แปดร้อยสามสิบ คะแนนเต็ม หนึ่งพัน คะแนนนะคะ จากระดับคะแนนของเรา แปดร้อยสามสิบ คะแนนถือว่าเป็นเกรดขอไข่สุดยอดไปเลยค่ะ